สวัสดีครับ อี พี นี้เราก็ดูต้นไม้บ้างดีกว่าครับ เปลี่ยนจากปลากัดบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ธุรกิจธุรกิจหนึ่งของ คุณภรรยานะครับ นั่นก็คือต้นบอนนะครับ บอนสี โอ้เต็มไปหมดเลย วันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือคุณแฟนฝากขาย นั่นก็คือนี่เลยครับ เจ้าปอแก้วครับ เจ้าปอแก้ว ผมกับแฟนซื้อมาในช่วงที่มันกำลังบูมๆเลยฮะ ตอนนั้นต้นตั้งแม่ก็ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้า ตอนนี้ก็ราคาร่วงมา ก็เหมาะสำหรับ คนที่ต้องการเก็บสะสมนะครับ ที่ยังไม่มีเจ้าปอแก้วนะครับ อันนี้ราคาไม่แพงเลยครับ เรามาดูดีกว่าต้นสวยๆนี่เลย แต่ก่อนก็คง แพงนะฮะ ต้นนี้ก็คง เฉียดหมื่นเลยแหละ หลายพันเลยแหละ แต่ตอนนี้มันก็ราคาลงมาเยอะแล้ว อันนี้เราปล่อยแค่ต้นละห้าร้อยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ที่ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ใต้ลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบอนตับนี้อยู่ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ